ล้าหมดหรอครับแป๊บนึงผ้าหมดเดีเ๋ยวไปคุยเงิาคาของมันก่อนเฮ้ยยูยูเฮ้ยไฮยูแฮฟครอสเนเบอร์เนเบอร์วีอาร์เนเบอร์ hey come here talk to me outside i'm naked come here solo solo do you have some cloth i need cloth, I need cloth. What？What？啊，中国人吗？对，中国人。你有布吗？我先要布。嗯、这是我的家，过来过来。你看你看你看。过来、啊、过来。过来这是我的家。刚刚总是被你杀呀。这是我。 啊，我听不懂，我会一点中文，对不起。你有布吗？你有像吗？你有你有枪吗？你有？没有。好、啊，我给你一个，我给你等一下。一呢那边换金，padi。没有，没米。 เดี๋ยวกูให้ปืนมันก่อนอย่าไปยิงกูนะเอาปืนมันเอาปืนไปให้มันมันเอาปืนไก่ปืนไก่ปืนไก่โอเคนี่แก่ก่อนหาบ่หา谢谢兄弟มันให้ผ้ากุมาสองร้อยหกสิบ มีการเจราจาเข้าใจป่ะครับยาไร่ไร้เทีย